สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้พี่ในลีกพี่ก็อยู่โล่เพชรด้วยอันดับ 92 ด้วยคะแนน 1,285 นะ โอเค อันดับ 100 ห่างจากพี่ไม่มากนะครับ ประมาณ 200 แต้มได้ โอเค เดี๋ยวเราไปตีลีกกันต่อ แต่วันนี้เดี๋ยวพี่จะไปอัพตัวนี้เลย อัพเจ้า dimetrocarnus นะครับ ตอนนี้พี่ก็มีอยู่แล้ว 4 ตัว มีร่างแรกเลเวล 10 4 ตัวนะครับ เดี๋ยวพี่จะไปอัพเป็นร่าง 2สำหรับคลิปนี้เนาะ โอเค แต่ก่อนอื่นเอา 4 ตัวเนี้ยลงไปต่อสู้กันเลยดีกว่า แล้วเวลาเอาไป EVO แล้วมันก็จะเอามาลงมาต่อสู้ได้อีกเนาะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลารอรีตัว เราตัวแรกก็ดิปโปก่อนเลย แล้วก็โมโน แล้วก็ dimetrocarnus เลเวล 10 ตัวแรกมา รอบแรกจะเป็นอย่างไร จะได้ไหม โอเค ตัวแรกเราชนะทางเขาอยู่ โอเค อย่างนี้เราชาร์จได้ เดี๋ยวเราก็ขอชาร์จก่อนเลย ของเขามี 2 เฮ้ย เหมือนเขาจะเปลี่ยนนกมานะ และนกตัวนี้มันตีแรงด้วย ดูดิจะเปลี่ยนไหม เปลี่ยนมาจริงๆด้วย โอ้โห อย่าเพิ่งตีนะ แล้วก็ตีมาเลย เราก็นอนนะที โอเค ไม่เป็นไร เจ้าโมโนเราลงสนามมา เดี๋ยวเราก็จัดเลย 2 แต้มพอ แล้วก็ ต้องป้องกันก่อนนะ โอเค 2 แต้มไปนอน เรียบร้อย ตัวแรก ตัวที่2ของเขานะครับ เป็นตัวกินเนื้อชนะทางเรามี 2 แต้ม แล้ว ตีมาแค่ 1 โอเค ไม่เป็นไร ยังไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขอป้องกันต่อ เขาป้องกัน 1 รอบนี้เขายังคงมี 3 แต้มอยู่นะครับ 3 แต้มแล้ว ดีไหม 3 แต้มนี้ ตีมา 2 เองนะ เหลือ 1 ไม่เป็นไร ยังไม่นอน โอเค เดี๋ยวเราขอชาร์จ 4 เลย ตอนนี้เขามี 5 แต้ม 5 แต้มแล้ว ตีไหม 5 แต้มนี้ ตีมา4นะครับเหลือ1โอเคเรานอนไปนะครับ dimetrocarnus เลเวล10ตัวแรกเราลงสนามต้องตีเผื่อ1แต้มนะ ก็ต้องจัด แล้วก็ต้องป้องกันเผื่อไว้3ชาร์จ1ไป โอเคเข้า3แต้มไปนอนซะเรียบร้อยตัวแรกเอ้ยตัวที่2เขา เจ้าสไปโนแรปเตอร์ของเขานะครับมี4 4แล้ว ตีมา2เยี่ยม เขาเหลือ2แต้มนะครับ แต้มเราเพียงพออยู่ก็จัดเลย5แต้มไป เข้า4เรียบร้อย โอเคก็ชนะไปนะครับสำหรับการใช้เจ้า dimetrocarnus เลเวล10ตัวแรกนะครับ สะสมแต้มในลีกเพิ่มกลายเป็น 1,317 คะแนนอันดับในลีกไม่เลื่อนนะ โอเครับของรางวัลได้ อาหาร ไปต่อกันเลยดีกว่า ตัวแรกก็ต้องเป็นดิปโปก่อนแหละ แล้วก็ โมโนแล้วก็dimetrocarnus ตัวที่2โอเคมา ดูสิ จะชนะต่อเนื่องหรือเปล่า เจอนกเขานะแต่พลังโจมตีไม่สูง อย่างนี้ เราขอชาร์จก่อน ของเขามี2แต้ม แล้ว ตีไหม2แต้มนี้ จะตีหรือเปล่าหรือจะเปลี่ยนตัว หรือจะยังไง เปลี่ยนตัวนะครับเอาเจ้า ดอนเจน2นะ เราไม่ทำอะไร โอเคแล้วขอป้องกัน2ชาร์จ1ตอนนี้เขามี3 3แล้ว ตีไหม ตีมา3เลยนะเข้าเรา1แต้ม โอเค เดี๋ยวเราก็บอกลาเลยแล้วกันก็ ขอชาร์จ4เลย3แต้ม ถ้าตีขอให้ตีให้หมด3แต้มนี้ ตีไหม จัดมาหน่อย โอ้โหไม่ตีเลยนะ แล้วขอชาร์จ4โจมตี4ไป เข้า2แต้มนะโอเค ตอนนี้เขาก็มี5แต้ม โอเคเขาน่าจะตีเรา5แหละ จัดมา5แต้ม โอเคครับเขาโจมตีเรา5เราก็ นอนแต่แต้มเขาหมด โมโนลงสนามมา ก็จัดได้เลย แล้วก็ป้องกันแล้วก็ชาร์จไป 2 แต้มไป นอนซะเจอสะบัดหางเจ้าดอนเจน2ตัวที่2ของเขายังแพ้ทางเราอยู่ มี4 4แล้วเปลี่ยนตัวเอาเจ้าอีโอลัมเบียลงมา เหลือ3ไม่ทำอะไร โอเคเดี๋ยวเราก็จัดการเลย ไป โอ้โหป้องกันถึง3แต้มเนี่ย เขาป้องกันหมดเลยนะครับเมื่อกี้ ตอนนี้เขายังคงมี4แต้มอยู่ แล้ว ตีมา1โอเคเขาเหลือ3นะครับ เดี๋ยวเราก็จัดเลยแล้วกัน5แต้มไปเลยไหม แล้วก็ชาร์จไป เข้า3ยังไม่เหลือไป นอนซะ ทำเสียเวลาตัวสุดท้าย จะทำอะไรก็ทำมา มี5เขาแพ้ทางเราอยู่ด้วย ถ้าไม่ทำเราจะเปลี่ยนตัวมาตีเลย ตีมา3อ้าว ยังไม่นอนนะที่เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราก็ขอเปลี่ยนตัวเลยแล้วกันไม่ได้โชว์ท่าไม้ตายไม่เป็นไรเอาเร็วไว้ก่อนไป6แต้ม เข้า4ฟับเรียบร้อย โอเคก็ชนะไปอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับการใช้เจ้า dimetrocarnus ตัวที่2เลเวล10ลงต่อสู้เนาะ 1,349 คะแนนนะครับอันดับก็ยังไม่เลื่อนอยู่ที่อันดับ92ของโล่เพชร ได้ซองอย่างนี้ได้แต้ม JW คูณ2ชอบเลย นี่แต้ม JW 15 กลายเป็น30เยี่ยม โอเคไปต่อกันรอบที่3กันเลยดีกว่า เรายังเหลือเจ้า dimetrocarnus เลเวล10อีก2ตัว สรุปรอบนี้ก็คลิปนี้น่าจะตี6รอบนะครับ โอเค มารอบที่3อาจจะนานหน่อยนะคลิปนี้ มา โอเคตัวแรกเขาแพ้ทางเรา แพ้ทางอย่างนี้เราก็ ชาร์จก่อนเลย เขาจะเปลี่ยนตัวมาไหม2แต้มน่าจะเปลี่ยนตัวแหละ หรือว่าจะตีสวนเลยเปลี่ยนตัวนะครับ โอเค แล้วยังไม่ตี เราก็ขอป้องกัน2ชาร์จ1 เขามี3แต้ม แล้ว 3แต้มนี้ ไม่ทำอะไร โอเคเราก็ขอชาร์จ4เลย ตอนนี้เขามี6น่าจะตีมา6แหละ ตีไหม6แต้ม ตีไหม จัดมาเลยมา จัดมานะครับ6แต้มเราก็ นอนสิครับแต่ไม่เป็นไรแต้มเขาหมดนะโมโนลงมา ต้องจัดเลยน่าจะ4แต้มนะ แล้วก็ขอชาร์จเลยแล้วกัน ไป4แต้มไป นอนซะ โอเค ตัวที่2เป็นเจ้าโอวีแรปเตอร์นะครับของเขา มี4แล้ว ตีมา4เลย แล้วก็นอนนะ4โอเค dimetrocarnus ลงสนามแล้ว ก็จัดเลย3แต้ม แล้วก็ป้องกัน2ก็พอแล้วก็ชาร์จโอเคครับรอบนี้ได้ใช้ท่าไม่ตาย ไปนอน ตัวสุดท้าย เจ้าอีดาโป มี4แล้ว จะทำอะไรไหมไม่ทำไม่ทำโดนเลยนะ เรามีอยู่แล้วถึง7แต้มเราก็จัดเลย7แต้มไป คำราม วิ่งไปงับสะบัดเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปอีกหนึ่งรอบนะครับเป็นรอบที่3ของการใช้เจ้าอีดาโปซอรัสเลเวล10นะครับ 1,381 คะแนนอันดับเลื่อนแล้วนะเป็นอันดับ90ของโลเพชร โอเค ได้ DNA ม่วง100โอเคเลเวล10ตัวสุดท้าย ไปกันเลยดีกว่า จะได้เอาไปทำเป็นเลเวล20ต่อนะ เจ้าโมโน โอเค แล้วก็อีดาเอ้ยไม่ใช่ ดิเมโท มานี่ มามะ ยังไง เจอเจ้าอีโอแลมเบีย โอ้แล้วพลังโจมตีเข้าสู่กับเลือดเราด้วยเราต้องชาร์จเลยแหละ เราก็ขอชาร์จเลย ของเขามี2แต้มน่าจะตีเราเลยมา2แต้มนะ แล้วโมโนก็จัดการเขาเลย เจอนก โอเค ได้อยู่ 2 แต้ม เราก็นอนอย่างรวดเร็วเลย โมโนต้องจัดการเขาเลย มี 3 แต้มก็ใส่เลย 3 แต้มไป ไปนอนซะ โอเค ตัวที่ 2 เขาเป็นนกนะครับ แพ้ทางเรา จะเปลี่ยนตัวไหม หรือว่าจะเก็บแต้มชาร์จ หรือว่าจะตีมาเลย เก็บนะครับ เราก็ขอชาร์จเลย เขามี 5 5 แล้ว เปลี่ยนตัวไหม เปลี่ยนตัวนะครับ เหลือ 4 เราไม่ทำอะไร โอเค เราก็ขอชาร์จ 4 โจมตี 3 ไป เข้า 2 แต้ม ยังไม่นอน โอเค อย่าบอกนะว่าจะเจอถ้าไม่ตายเจ้า The Big One ไป ตอนนี้เขามี 7 โอเค เขาใส่มา 7 นะครับ ถ้าไม่ตาย สวยงาม ถ้าไม่ตายเขา เอาขายันเนาะ โอเค dimetrocarnus ลงสนาม ก็จัดเลย 1 แต้ม แล้วก็ป้องกัน 3 ชาร์จ 4 ไป 1 แต้ม The Big One ไป นอนซะ ตัวสุดท้ายของเขา เราป้องกันเผื่อไว้แล้ว มี 4 แล้ว ตีเราเท่าไหร่ มา ตีมา 4 นะครับ เข้า 1 ยังไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเราก็จัดท่าไม่ตายได้เลย 8 แต้ม ไป 8 แต้มเต็มๆ ไร้การป้องกัน คำราม วิ่งไป กัดสะบัด ฟับเรียบร้อย โอเค ก็ชนะไปทั้ง 4 รอบนะครับ ของการใช้เจ้า dimetrocarnus เลเวล 10 นะ ชนะต่อเนื่องเลย 1,413 คะแนน อันดับ 89 โอเค รับของรางวัลได้ ได้ซองเนี่ยชอบ เพราะมันแถมแต้ม JW นะ เยี่ยม แต้ม JW อีก 15 คูณ 2 เป็น 30 โอเค รับภารกิจก่อน แล้วก็ DNA Boss นะครับ โอเค ได้เวลาทำเจ้า dimetrocarnus ให้กลายเป็นเลเวล 20 แล้ว เดี๋ยวเราก็จัดเลยละกัน เลเวล 20 เร่งเลย ได้ไหม โอเค เยี่ยม ทีแรกก็ได้เลยนะครับ นี่ มาแล้วกำเนิดเลเวล 20 dimetrocarnus นี่ อย่างเท่ สีเหมือนจะมีลายขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ส่วนอื่นยังไม่เปลี่ยนแปลง นี่คือเลเวล 20 กินอาหาร ฝับ ฝับ กินดูเรียบร้อยเหลือเกิน โอเค เสร็จแล้วกลับเข้าที่ เยี่ยม สีเหมือนจะมีลายนะครับ อันนี้เลเวล 10 มีลายข้างลำตัวขึ้นมานิดหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวก็เอาอีก2ตัวไป เป็นเลเวล 20 เลย เร่ง ได้ไหม ยังไม่ได้นะรอบแรก อีกทีหนึ่ง เร่ง น่าจะได้แล้วแหละ โอเค ได้แล้ว ตอนนี้ก็กลายเป็นเลเวล 22 ตัวแล้วนะ เดี๋ยวต้องเอาเขาไปกินอาหารก่อน ถึงจะกลายเป็นเลเวล 20 จัดเลย มา โอเค กิน แล้วก็เดินกลับเข้าที่ ตอนนี้มีเลเวล 20 อยู่ 2 ตัวแล้วนะครับ เจ้า dimetrocarnus นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปที่ลีกกันต่อ ไปตีกันอีก 2 รอบนะครับ นี่มันอยู่ตรงนี้เลย ก่อนเจ้านกทาเปด้วย เก่งขึ้นนะ โอเค เจ้า ดิปโปโมโน แล้วก็ เอ๊ะ มันเก่งกว่าเจ้าทาเปนี่ นี่ โอเค ตัวแรก มา ดูสิว่าจะเก่งกาจแค่ไหน เลือดมันขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะนะ พลังโจมตีจาก 900 กว่าก็ขึ้นมาเป็น 1,200 เนาะ รอบนี้เจอครึ่งบกครึ่งน้ำ2ตัว เฮ้ย เราต้องป้องกันก่อนนะ ของเขามี2แต้ม แล้ว ตีมา1 โอเค เขาเหลือ1 แล้วขอป้องกัน2ต่อเลย เขาเอาไปชาร์จกลายเป็น3แต้ม ตีไหมอะ รอบนี้เอาจริงฝืดนะ เพราะมันมีครึ่งบกครึ่งน้ำ2แล้วไม่ทำอะไรด้วย เราขอต้องชาร์จเลยแหละ เขาป้องกัน2เอาไปชาร์จ1กลายเป็น4แต้มแล้วนะ จะตีไหมเนี่ย ถ้าตีเรานอน เราต้องเปลี่ยนเจ้า dimetrocarnus นะ ถ้าตัวนี้นอนไปก่อนนะ แล้วเขาก็ตี4จริงๆด้วย ปังเรานอนเลย โอ้โห โมโนเราลงสนามแต่ ต้องเปลี่ยนตัวเจ้า dimetrocarnus นะครับ แล้วก็ต้องมาจัดการเลยอ่ะ แล้วก็ต้องชาร์จเลย ไป 3 แต้ม ไป นอนซะ โอ้ รอบนี้ dimetrocarnus น่าจะเดี้ยงนะครับ 4 แต้ม เอาลงมาตัวแรกเลเวล 20 ก็เดี้ยง อ้าว ยังไม่ทำอะไร เราขอชาร์จ 4 โจมตี 3 ไป เข้า 1 แต้ม โอเค ได้ต่อไปหน่อยนะ ของเขามี 6 น่าจะตีเรา 6 แหละ ตีเรามา 6 นะครับ นอนเลยละสิอย่างนี้ โอ้โห โมโนแก้แค้นให้หน่อยดิ ก็ต้องจัด 3 แต้ม แล้วก็ต้องป้องกัน 2 ชาร์จไป 3 แต้มไป นอน โอเค ตัวสุดท้ายสบายๆแล้วอย่างนี้ มี 4 4 แล้ว ตีมา 3 เหลือ 1 ไม่เท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเจอท่าไม้ตายโมโนแก้แค้นให้กับเจ้าดิเมโท ไป เข้า 6 แต้มนะ แต่เจอท่าไม่ตาย ไป วิ่งไป ขวิดซะ เรียบร้อยกระเด็นไปเลย โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ แก้แค้นให้กับเจ้า dimetrocarnus เลเวล 20 ได้เนาะ คะแนนเพิ่มกลายเป็น 1,444 คะแนนนะครับ อันดับเลื่อนเป็นอันดับ 84 ของโล่เพชร รับของรางวัลจะได้อาหารเนาะ โอเค รอบสุดท้าย ก็ต้องเอาเจ้าดิปโปก่อน แล้วก็ โมโน แล้วก็ dimetrocarnus เลเวล 20 ตัวสุดท้ายนะครับ มา ดูซิ จะตึงไหม รอบเมื่อกี้ถือว่าตึงนะ เจอครึ่งบกครึ่งน้ำ2ตัว โอเค รอบนี้น่าจะได้อยู่ เดี๋ยวค่อยๆปั้นให้เขาโชว์ท่าไม่ตายดูนะ เราชาร์จก่อนได้ ของเขามี2แต้ม จะทำอะไรไหม ทำไหม ตีมา2เลยเยี่ยม อย่างนี้ชอบ เราก็ขอป้องกัน2ชาร์จ1 2แต้มนี้ ตีมาอีกไหม ตีหรือเปล่า ไม่ตีแล้วนะไม่ตีเราก็ bye bye ขอชาร์จ4เขาป้องกัน1เอาไปชาร์จ1เขามี4แต้มเหมือนกันนะ ตีมาให้หมด4แต้มอย่ากัก อย่ากัก ตีมาให้หมด อ้าวยังไม่ตี เราขอชาร์จ4โจมตี4ไป โอเคโอ้โหเดี๋ยวเขามี6ดิ แล้วเขาก็จะตีแค่5เหลือ1เอามา มา6แต้ม ตีมา5นะครับเหลือ1เราก็นอนไปไม่เป็นไร โมโนลงสนามมา ก็ต้องจัด2แต้มเนาะ เผื่อไป1แต้ม แล้วก็ขอชาร์จเลยละกัน ที่เหลือป้องกันไป โอเคเข้า1แต้มก็เพียงพอไปนอน เจ้าโคมาสไปนัสของเขานะครับ มี4 4แล้ว ตีเราเท่าไหร่ ไม่ตีเลยเหรอ ไม่ตีเราก็ขอชาร์จ4โจมตี4ไป เข้า2แต้ม เขาก็จะกลายเป็น6ใช่ไหม6แต้ม เขาก็จะตีเรา6เลย โอเคมา6แต้มก็6มา ตีมา6แต้มนะครับ เราก็ นอน โอเค dimetrocarnus เลเวล20นะครับ ก็จัดเลย2แต้ม แล้วก็ป้องกัน3ไปเลย ก็ชาร์จ3ไป รอบนี้ได้โชว์ท่าไม่ตายแน่นอน โอเคครับตัวสุดท้าย เจ้าสุพรรณโน มี4แล้ว ไม่ทำอะไรโดนเลยนะโดนท่าไม่ตายเลยนะ ไปจัดเลยครับ7แต้มไปนอน เข้า4คำราม แล้วก็วิ่งไป กัดสะบัดปรับเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปอีกหนึ่งรอบนะครับรอบนี้ก็สวยสดงดงามได้ใช้ท่าไม่ตายด้วย 1,475 คะแนน อันดับ 82 ของโล่เพชร รับของรางวัลได้ DNA ม่วง 100 เองนะ โอเค อันดับ 82 1,475 โอเค มีภารกิจรายเดือนสำเร็จเลยนะ ได้เพียบๆเลย โอเค แล้วก็ season pass รับเลย โอเค เดี๋ยวเรากลับไปดูหน้าตาของเจ้า dimetrocarnus กันดีกว่า ตอนนี้พี่ก็มีเลเวล 20 อยู่แล้วนะ 2 ตัว กลายเป็น 2 ตัวแล้ว ก็ตัดสินใจเอาจากเลเวล 10 4 ตัวนะครับ มาปั้นเป็นเลเวล 22 ตัวเลยเนาะ มันจะได้เก่งขึ้นนะครับ เป็นกำลังหลักสำคัญในส่วนของพี่เลยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ